สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เอ่อ ประจำเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับเดือนสิงหาคมอาจารย์ทำให้ไม่ทันไม่ครบนะคะ ขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่นะในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทย ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตใน เอ่อ ราศีกรกฎนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้ง ลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูพลังงานโดยรวมกันนะ เป็นการอ่านดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้เป็นดวงความรักของชาวกรกฎที่โสดนะคะ ขอดูพลังงานคนโสดหน่อยนะคะ Choice นะคะ คุณเป็นคนโสดที่มีทางเลือกหรือ <laughs> คุณเป็นคนโสดที่ช่างเลือก เลือกเยอะนะคะ Choice นะคะ กำลังรอใครสักคนที่เข้ามาแบบว่าเป็นในรูปแบบที่คุณใช่นะคะ ยังอยากเจอคนดีๆนะคะ หรือคนโสดบางคนอาจจะมีคนคุยอยู่บ้างนะคะ แต่ว่ายังเลือกอยู่อาจจะยังไม่ถูกใจซะทีเดียวนะคะ ยังให้เวลากับตัวเองอยู่นะ คนโสด เอ่อ control นะคะ อื้อหือ คุณเป็นคนโสดที่บางทีเนี่ยอาจจะเป็นได้ทั้งสองลักษณะนะคะ บางทีเป็นคนที่ควบคุมนะคะ ควบคุมตัวเองสูงนะคะ ฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ ฉันจะต้องดีนะคะ มีข้อกำหนด มีเป้าหมายชีวิตให้กับตนเองนะ บางทีมันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกันกดดันตัวเองก็ได้นะคะ หรือบางทีเราอาจจะนำสิ่งนี้ไปควบคุมคนอื่นด้วยก็ได้นะคะ control นะคะ กลายเป็นว่าเวลาเรามีความรักเนี่ย เราอาจจะชอบควบคุมนะคะ ควบคุมจิตใจ ชอบควบคุมให้เขาเป็นในแบบที่เราจะเป็นนะคะ เห็นในสิ่งที่เราว่าดีนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องระวังนะคะ มันอาจจะทำให้ความรักของเรามันมีปัญหาได้ ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ควบคุมทั้งตัวเราเองทั้งคนอื่นๆนะ มัน เอ่อ บางทีคนเราอาจจะอยากได้ความรักที่ผ่อนคลาย ความรักที่อบอุ่น ความรักที่สบายๆ ไม่ถูกกดดัน ไม่ถูกบังคับ ไม่ถูกควบคุมนะคะ หรือมีกฎเกณฑ์เยอะแยะมากมาย เป็นแฟนกันต้องมารับ ต้องกลับบ้านตรงเวลา ต้อง เอ่อ เสาร์อาทิตย์ต้องอยู่ด้วยกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ บางทีมันก็ต้องแบบให้พื้นที่ส่วนตัวของกันและกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องเข้าใจความเป็นไปของแต่ละคนบ้างนะคะ Trigger นะคะ อืม คนที่จะเข้าถึงคนโสดชาวกรกฎได้นะคะ อาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเหนี่ยวนำอะนะคะ ให้คุณรู้สึกอะนะคะ ให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย คนนี้คือคนที่แบบว่ามา มาเคาะประตูหัวใจของคุณได้นะคะ มีอะไรบางอย่างที่กระตุ้นให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ คนนี้น่าจะเป็นคู่เรานะคะ อาจจะด้วยเซนส์ด้วยอะไรของคุณด้วยก็ได้นะคะ อืม สรุป <laughs> คนโสดชาวกรกฎนะคะ เหมือนคุณจะเงื่อนไขค่อนข้างเยอะมากๆนะตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะโสดมานานแล้วก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่า เรื่องราวของคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ขอดูเรื่องราวคนโสดชาวกรกฎในเดือนกันยายนนี้นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ คนโสดอาจจะได้มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เดี๋ยวดูซิว่าจะใช้ในเรื่องความรักด้วยไหม สิบดาบนะคะ จบกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นะตรงนี้นะคะ ขอดูไพ่ที่ตามมาก่อนนะ Justice นะคะ แล้วก็ Magician นะคะ มีไพ่ของเด็กถือดาบค่ะ แล้วก็อัศวินดาบนะคะ อืม ตรงนี้เหมือนกับว่าชาวกรกฎบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนโสดที่ เอ่อ โสดมานานแล้วหรือเพิ่งโสดก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเพิ่งจบกับความรักนะคะ จบกับความรักไปนะคะ มี Justice มาพร้อมกับสิบดาบนะคะ จบกับความรักไปตามกฎหมายมีการหย่าขาดกันนะคะ แล้วมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้นะคะ อืม การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับคนใหม่ๆนะคะ เมจิกเชียนนะคะ คนที่เป็นชาวต่าง คนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับคนที่อาจจะเข้ามาแล้วตั้งใจชัดเจนยืนยันนะคะ ที่จะคบหาดูใจกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าณเวลาเนี้ยคุณอาจจะอยากโฟกัสนะคะ กับเรื่องงานเรื่องชีวิตของคุณนะคะ แต่เหมือนเขาเข้ามาแล้ว เขาก็พยายามยืนหยัดนะคะ พิสูจน์ตนเองเพื่อให้คุณเนี่ย ได้ ได้รู้อะนะคะ ว่าเขาต้องการที่จะชัดเจนกับคุณหรือพยายามทำทุกอย่างนะคะ ให้คุณมั่นใจในตัวเขานะคะ ห้าเหรียญนะคะ เหมือนเขามาร้องขอความรักจากคุณนะคะ เขาอาจจะสนใจแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ คาดหวังกับคุณนะ หรือรู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขาเป็นคู่กันมานะคะ เป็นคู่ที่อธิษฐานกันมาหรือเจอกันอย่างปาฏิหาริย์ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ อืม หลังจากผ่านปัญหาอะไรมาหลายๆอย่างนะคะ ชาวกรกฎเองอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากที่ได้เจอคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะคะ The Star เป็นคู่ที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขนะคะ ได้อยู่ดูแลกัน เป็นความรักครั้งสุดท้ายของกันและกันก็ได้นะ เป็นความรักที่เหมือนกับว่าในที่สุดเนี่ย ห้าเหรียญกับ The Star นะคะ ในที่สุดเหมือนคุณจะเหมือนเปิดใจให้เขานะคะ คุณจะแพ้ความดี แพ้ความตั้งใจจริงของเขา นะคะ เหมือนเขาพยายามแล้วก็รุกเข้าหาคุณหนักมากนะคะ คุณก็เลยใจอ่อนกับเขานะ ตรงนี้ มี The Star เข้ามาด้วยนะคะ กับ Magician คนนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ ในเดือนนี้คุณเป็นราชา เออ ไม่ใช่คุณเป็นอัศวินดาบนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างลุย ค่อนข้างฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ไม่ย่อท้อกับชีวิตของคุณนะ เหมือนเราต้องไปต่อนะคะ ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ มีไพ่ของแปดถ้วยนะคะ เหมือน confirm กับสิบดาบนะคะ จบกับสิ่งเก่าๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ รวมถึงความรักครั้งใหม่ด้วยนะ คนโสดนะคะ คุณมองหาอนาคตที่สดใสของคุณนะคะ อะไรที่มันใช่นะคะ ค้นหาชีวิตที่ควรจะเป็นของคุณน่ะนะคะ หกดาบ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ คุณอยากที่จะพักนะคะ เรื่องราวของความรักนะคะ แต่เหมือนกับจะพักก็พักไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ เหมือนลึกๆในใจของคุณนะคะ ความเป็นราชาหรือราชีถ้วยคุณก็แอบมีความอ่อนไหวนะคะ ภายนอกอาจจะบอกกับคนอื่นๆว่า เอ้ย ฉันไม่เป็นอะไรนะคะ ฉันโอเค ฉันอยู่ได้ ฉันเป็นโสด ฉันก็โอเคแล้วนะคะ แต่เหมือนกับในใจอ่ะ พอมีใครเข้ามาเราก็รู้สึกหวั่นไหวเหมือนกันนะคะ ว่าแล้วตรงเนี้ยนะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะ บางคนอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางที่ห่างกันนะ อาจจะกังวลนะคะ อาจจะคิดมากนะคะ เนี่ย คุณอาจจะไม่มั่นใจนะคะ ว่าความรักครั้งนี้มันจะไปต่อได้ไกลสักแค่ไหนนะคะ สองดาบลังเลนะคะ อืม แต่เหมือนตัวเขาเองนะคะ เขาก็ทำให้คุณเห็นน่ะนะคะ ถ้าเกิดมันจะมีความแตกต่างเรื่องอายุเชื้อชาติศาสนานะคะ เขาก็จะทำให้คุณเห็นว่ามันไปกันต่อได้ เขาเข้ากับคุณได้นะคะ คุณเข้ากับเขาได้ เขาอยากให้คุณเป็น Empress ของเขาหรือ Emperor ของเขานะคะ เป็นคนที่มาคู่เคียงนะคะ อยู่กับเขาอย่างสง่างามบนบัลลังก์ของเขานะคะ เขาก็เลยเข้ามาเพื่อที่จะขอความรักจากคุณนะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ขอดูต่อนะคะว่าจะยังไง เหมือนกับชาวกรกฎที่โสดบางคนอาจจะเพิ่งมีแผลนะคะ แผลสดๆก็ได้นะตรงนี้นะคะ อาจจะยังแบบว่า กังวลยังกลัวนะคะ ว่าความรัก ครั้งใหม่เนี่ยจะจบลงแบบความรักครั้งเก่าหรือเปล่า หกเหรียญนะคะ แล้วก็สี่ดาบ เหมือนคุณก็ให้โอกาสเขานะคะ แต่ในขณะเดียวกันสี่ดาบนะคะ คุณก็ให้เวลาตัวเองด้วยนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับความรักครั้งเนี้ย คุณจะพยายามดูเขาไปก่อนนะคะ เหมือนดูด้วย ด้วยเหตุผลนะคะ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกอย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณมั่นใจในตัวเขานะ ตรงนี้นะคะ สี่ดาบนะคะ ใช้เวลาเยียวยาจิตใจตนเอง ใช้เวลาศึกษาดูใจเขานะคะ หกเหรียญให้โอกาสเขาเข้ามาในชีวิตนะคะ อืม แล้วเขาก็จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขานะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ เปิดใจให้เขารักเขานะคะ รับเขาเข้ามาอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ หนึ่งถ้วยตรงนี้นะคะ อาจจะต้องผ่านเวลาไปสักระยะเวลาหนึ่งนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะในเดือนกันยายนนี้นะคะ ทั้งเดือนเลยก็ได้นะคะ ที่ต้องศึกษาดูใจกันก่อน The Fool นะคะ เหมือนตรงนี้นะคะ คุณพยายามไม่กดดันตนเองนะคะ หรือพยายามไม่กดดันนะคะ กับความรักครั้งนี้ไม่คาดหวังสูงนะคะ เพราะว่าการคาดหวังสูงคุณเนี่ยเห็นไหมคะ เดทมันขึ้นมาเนี่ย การคาดหวังสูง การมอง มองอะไรที่มันเป็นความสมบูรณ์แบบอะนะ มันกดดันทั้งตัวเองทั้งคนอื่น มันก็เลยทำให้ความรักครั้งเก่าเนี่ย มันจบไปนะคะ เพราะนั้น The Fool กับ Death ขึ้นมา คุณจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่ไม่เป็นแบบเดิม ราชาหรือราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็ Chariot นะคะ เหมือนคุณก็พยายามดูนะคะ ว่าตรงนี้นะคะ ความเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาของเขาเนี่ย ที่เขาเข้ามานะคะ หนึ่งถ้วยทำให้คุณรักเนี่ย จะไปกับคุณได้ไหมนะคะ จะช่วยคุณในการสร้างเนื้อสร้างตัวให้เป็นราชาราชีเหรียญนะคะ เป็นคู่ที่เข้ามาแล้วช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ สร้างอนาคตที่มั่นคงร่วมกันได้ไหมนะคะ ว้าว เหมือนเขาพิสูจน์นะตรงนี้นะคะ The World นะคะ ว่าเขาพร้อมนะคะ พร้อมที่จะสร้างโลกใบเดียวกันกับคุณนะคะ ความเป็น The World ตรงนี้ อืม หรือว่าเขาอาจจะให้สัญญิงสัญญาอะไรกับคุณแล้วนะ หลังจากที่แบบอาจจะบอกรักบอกอะไรกันแล้วนะคะ อาจจะอยากมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน อยากพาไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาตินะคะ ต่างแดนเลยก็ได้นะ ต่างจังหวัดไกลๆก็ได้ในที่ของเขาก็ได้นะคะ หรือเขาจะมารับคุณไปนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ บางคนนะคะ หนึ่งไม้เท้าอาจจะเจอกันแบบออนไลน์ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่คุณจะได้เจอกับเขานะคะ บางคนอาจจะเจอในช่วงเวลาที่เพิ่งอกหักมาใหม่ๆก็ได้ อืม นะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะยังไงนะคะ มีความรักด้วยนะคะ หนึ่งถ้วยขึ้นมา ขอดูฝั่งของเขาสิ ฝั่งของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อุ้ย ฝั่งของเขาสี่ไม้เท้านะคะ เหมือนเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เอ๊ะ อาจารย์ลืมปรับ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะ ตรงนี้นะคะ สี่ไม้เท้าอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ หรือเขามองหาคนที่จะมาร่วมใช้ชีวิตกับเขามานานแล้วนะคะ แต่อาจจะยังไม่ลงตัวก็ได้นะ อ๋อ สามถ้วยนะคะ อืม บางคนอาจจะเป็นลักษณะเหมือนเพื่อนเก่านะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักคุ้นเคยกัน หรืออาจจะเคยแบบว่ามีใจให้กันมาก่อนก็ได้นะคะ ณ เวลานั้นน่ะ คุณอาจจะยังไม่โสดก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ บางทีเป็นคนใหม่ บางคนอาจจะเป็นคนเก่าที่หวนกลับเข้ามา แล้วก็ คุ้มค่านะคะ สมกับที่รอคอยนะคะ แฮงแมน กลับมามีความรักมีความเข้าใจนะคะ หรือเข้ามาแล้วก็มีความรักมีความเข้าใจเหมือนกับว่าตัวคุณกับตัวเขารอคอยกันมานานแสนนานนะ แฮงแมนตรงนี้นะคะ โอ้ยรอนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ คนที่เขารอคอยมาทั้งชีวิตนะคะ แฮงแมนสองถ้วยสามถ้วยตรงนี้นะคะ สี่ไม้เท้าอีกนะคะ พลังงานของเขานะคะ น่าจะเป็น ฝั่งที่ค่อนข้างชัดเจนกับคุณมากๆนะ ตรงนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยหนึ่งถ้วยเขาเห็นคุณแล้วเขาอาจจะแบบเป็นรักแรกพบนะคะ เป็นรักแรกพบเลยที่เขาแบบ กระโจนเข้ามานะคะ <laughs> ในความรักครั้งนี้นะคะ ตอนนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ชาวกรกฎนะ อืม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คนรักของคุณเนี่ยเหมือนกับพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วนะคะ เขาอาจจะสงสารคุณด้วยนะคะ บางคนที่อาจจะเพิ่งเคยอกหักมานะ หรือว่ามีอดีตที่เจ็บช้ำมานะคะ พร้อมที่จะเข้ามาเยียวยาหัวใจนะคะ มีความรักมีความเข้าใจนะ อยู่ด้วยกันเล่นกัน playfulness นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า ทำให้หัวใจมันกระชุ่มกระชวยชีวิตมีสีสันชีวิตมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของคุณดีกว่านะคะ ฝั่งของคุณเป็นยังไงบ้าง คนโสดชาวกรกฎนะคะ ดูจะเป็นความรักที่เจอกันแล้ว มันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง <laughs> นะคะ มันมีความมุ้งมิ้ง มันมีความดีต่อใจนะ ตรงนี้นะคะ บางทีคุณอาจจะถอดใจไปแล้วก็ได้นะคะ แต่พอมาเจอเขาแล้วเนี่ย อื้อหือกำลังใจมาเต็ม Emperor นะคะ ตรงนี้ ว้าว คุณได้สองถ้วยนะคะ เหมือนเมื่อคุณได้เจอเขาอ่ะ คุณก็รู้สึกได้นะว่าคนคนนี้นะคะ มีพลังมีอำนาจ มีแรงดึงดูดอะไร ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกคุ้นเคยกับเขามาก่อนนะ ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะแตกต่างจากคุณนะคะ ในเรื่องของอายุนะคะ บางทีอาจจะอายุแตกต่างกันมากนะคะ อ่อนกว่าน้อยกว่ามากๆ หรือเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมอะไรเลยก็ได้ ต่างศาสนาเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่พอเจอกันแล้วมันมีความเข้าอกเข้าใจอะนะคะ บางทีมองตาก็รู้ใจนะ ตรงนี้นะคะ มันทำให้รู้สึกซาบซึ้งอะ รู้สึกอบอุ่นในหัวใจนะ The World นะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เข้ามาแล้วสร้างโลกใบใหม่ให้กับคุณนะ หรือคุณอยากสร้างโลกใบใหม่ด้วยกันกับเขานะคะ ความเป็น The World นะคะ หรืออาจจะยอมนะ ใจอ่อนนะคะ อยากที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่กับเขานะคะ ที่ต่างถิ่นแดนไกล ที่เมืองนอก ที่อะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ ต่างจังหวัดไกลๆก็ได้ อัศวินไม้เท้านะคะ Empress ว้าวนะคะ เมื่อเขาเข้ามาหาคุณนะคะ จู่โจมความรักเข้ามานะคะ ในที่สุดเขาก็ทำให้คุณรู้สึกได้นะคะ ว่าคุณเป็น Empress ของเขานะคะ เขาเป็น Emperor นะคะ คุณเป็น Empress นะคะ จักรพรรดิกับจักรพรรดินีนะ ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่คู่ควรกันมีความเหมาะสมกันมากๆนะ สี่ดาบนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณก็รอคอยคนแบบนี้นะคะ คนแบบเขามานานแสนนานนะ หกเหรียญนะคะ เหมือนกับ หกเหรียญอยู่ภายใต้สองถ้วยอะนะคะ คุณอาจจะขอบคุณจักรวาล ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พาเขาให้มาพบกับคุณ ทำให้คุณได้มีโอกาสนะคะ ได้เจอเขานะคะ เมจิกเชียนนะคะ คนที่ฉลาดรอบรู้นะคะ คนที่แบบพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณ เพื่อให้คุณเนี่ยมีโลกใบใหม่ โลกใบเดียวกันกับเขานะคะ โลกที่สดใสสวยงาม สวยงามร่วมกันนะ ตรงนี้นะคะ ลืมความผิดหวัง ลืมความโศกเศร้าเสียใจนะคะ ที่คุณอาจจะผ่านมานานแล้ว หรือเพิ่งผ่านมาก็ได้นะคะ ว่ารักครั้งนี้มันจะแบบชัดเจนนะ มันจะไม่เป็นแบบในแบบที่ทำให้คุณต้องลังเล ต้องเศร้าเสียใจอีกนะ เจ็ดดาบนะคะ แล้วก็แปดดาบนะคะ แล้วก็หกไม้เท้า เห็นไหมเอ่ย ถึงแม้ว่านะ ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าช่วงแรกๆกันนะคะ คุณอาจจะกังวลนะคะ ด้วยความที่เราเคยมีแผลใจ มีความเศร้าเสียใจมาก่อนนะคะ แอบคิดนะคะว่าเนี่ยมันจะจริงไหมนะคะ สิ่งที่เขาทำให้เราเนี่ยมันจะเป็นจริงไหมนะคะ เขามีอะไรแอบแฝงมาหรือเปล่านะคะ หรือเขาแอบมีใครอยู่หรือเปล่านะคะ แต่พอนานวันไปนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณไม่รู้เลยนะคะ มันก็ค่อยๆกระจ่าง ค่อยๆชัดเจนขึ้นนะคะ แปดดาบหกไม้เท้านะคะ ความเป็นเมจิกเชียนนะคะ เขาพิสูจน์ทุกอย่าง เขาพยายามเอาชนะใจคุณได้นะ ตรงนี้นะคะ เขาทำให้รู้นะคะว่าคุณกับเขาอ่ะ มันมีแปดเหรียญนะคะ ความผูกพันกันมาก่อนนะ ตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันมาตั้งแต่แบบเหมือนใน ในชาติปางก่อนเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ สี่เหรียญนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า คุณกับเขาอะนะคะ อาจจะเคยมีความคุ้นเคยกันมา เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน เหมือนมีความรู้สึกดีๆสี่เหรียญที่อยู่ในใจกันมาก่อนนะ ตรงนี้นะคะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับทำให้มันค่อยๆชัดเจนขึ้นมาทุกทีทุกทีในความรู้สึกของคุณนะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ขอดูบทสรุปนะคะ กับความรักครั้งนี้ดีกว่านะ ขอดูบทสรุปกับความรักครั้งนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปคนโสด มีไพ่ของ Tower เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้านะคะ มีไพ่ของราชาไม้เท้า แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็เดวิลค่ะ แล้วก็ High Priestess นะคะ แล้วก็ราชินีดาบค่ะ สองเหรียญ เอ่อ แล้วก็อัศวินไม้เท้านะคะ แล้วก็ราชาถ้วยนะคะ สำหรับความรักของคุณนะคะ คนโสดชาวกรกฎนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะต้องเจอปัญหาฟันฝ่าอุปสรรคอะไรต่างๆมากมายนะคะ แต่ว่าความรักครั้งใหม่ที่เข้ามานะคะ มันจะชัดเจน มันจะเป็นการเริ่มต้นนะคะ ถึงความรักที่มั่นคงต่อกันนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับคุณรู้สึกได้นะคะ ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆนะคะ ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักซ้อนหรือคนรักของคุณเนี่ยที่เคยนอกใจคุณนะนั้นคุณเดินหน้าต่อไปนะคะ หลังจากที่สามารถที่จะตัดสินใจมั่นใจได้นะคะ ว่าคนคนนี้คือคนที่เข้ามาแล้วแบบเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ในความรักของคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ คุณก็เลยพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เนี่ยพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วก็เหมือนกับพยายามมองเขาในแง่บวกนะคะ ให้โอกาสเขานะ ตรงนี้นะคะ ขอดูบทสรุปต่อนะคะ ว่าจะยังไง มีไพ่ของอัศวินเหรียญค่ะ แล้วก็เก้าเหรียญ แล้วก็เก้าดาบนะคะ แล้วก็มีห้าถ้วย ว้าว แล้วก็เป็นสิบเหรียญนะ ตัวนี้นะคะ เหมือนกับการเข้ามาของเขาตรงนี้นะคะ ตัวเขาเองอ่ะ เหมือนมีพร้อมทุกอย่างนะ เป็นคนที่เก่ง ทำมาหากินเก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับรู้ใจคุณพยายามเอาใจใส่นะคะ ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้นะคะ บางคนอาจจะเจอสายเปย์ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ เก้าเหรียญ เป็นคนที่เหมือนกับว่า move on ออกมาจากความรักครั้งเก่าแล้วนะคะ คุณพยายามใช้ชีวิตอยู่อย่างโสดๆสวยๆ โสดๆหล่อๆรวยๆนะ ตรงนี้นะคะ พยายามลืมอดีตนะคะ พยายามไม่คิดมากนะคะ พยายามมองข้ามอดีตที่มันฝังใจของคุณนะคะ แล้วเขาก็เข้ามานะคะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลืมนะคะ ความรักครั้งเก่าที่อาจจะไม่ดีต่อใจไปได้นะคะ มันเริ่มมีความชัดเจน เริ่มมีความ คอมมิตเมนต์ อะไรร่วมกันนะ ตรงนี้นะคะ อยากที่จะมุ่งมั่นนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาความรักอะให้ไปสู่ความมั่นคงนะคะ สิบเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของครอบครัวที่สุขสมบูรณ์นะคะ ช่วยกันสร้างครอบครัว มีการวางแผน อาจจะทำธุรกิจหรืออะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ มีการกำหนดว่าเออเราจะอยู่ที่ไหนเราจะทำอะไรในอนาคตนะตรงนี้นะคะเป็นความรักที่เหมือนกับว่าเริ่มมีความจริงจังมากขึ้นมากขึ้นนะตรงนี้นะคะชาวกรกฎคนที่โสดนะคะบทสรุปด้วยสิบเหรียญนะคะจะพัฒนาไปถึงการมั่นหมายแต่งงานกันได้ในที่สุดนะตรงนี้นะคะนั้นความรักตรงนี้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าพลังงานขึ้นมาดีมากๆนะคะเป็นอะไรที่เข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะที่คุณได้เจอด้วยนะตรงนี้นะคะใช้ใจในการเลือกด้วย Entrapment นะคะคุณติดกับดักของความรักแล้วนะคะเหมือนเจอคิวปิดนะคะแผงสอนรักปักใจของคุณเลยทีเดียว <laughs> Family and Tribe นะคะเหมือนอันนี้นะคะก็คือสิบเหรียญนั่นแหละนะคะ Family and Tribe นะคะคือการสร้างครอบครัวนะคะ Tribe คือการสร้างครอบครัวที่มีความมั่งคั่งนะคะสมบูรณ์พูนสุขนะตรงนี้นะคะพลังงานความรักของคุณค่ะขออีกหนึ่งใบค่ะ Selling out นะคะเหมือนคุณเจ็บมามากแล้วนะเขาจะได้เข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณแล้วคุณก็จะได้ move on จากความรู้สึกเดิมๆที่บางทีก็ทำให้เราแบบฝันร้ายหรืออะไรแบบรู้สึกแย่ๆตรงนั้นไปนะคะอ่ะขอดูนะคะว่าไพ่ของ Romance Angel นะคะจะบอกว่าอะไร Uh, getting to know each other นะคะ เปิดใจนะคะ ทำความรู้จักเขานะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ คุณสองคนนะคะ มีความเป็น soulmate มีความเป็นคู่กันนะ ตรงนี้นะคะ trust นะคะ ไว้วางใจ ให้โอกาสซึ่งกันและกันนะ ในโลกนี้ก็ไม่ได้มีคนที่มันแย่ๆซะทีเดียวนะคะ คนดีๆก็ยังมีอยู่อีกมากมายนะ ตรงนี้นะคะว้าว เขาคือ soulmate ของคุณจริงๆนะคะ calling in your soulmate นะคะ The Star ที่เกิดขึ้นนะคะ คุณหรือเขาอาจจะไปอธิษฐานขอความรักที่แท้จริงมาก็ได้นะคะ แล้วทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้เจอกันนะคะ ความเป็นคู่แท้ของกันและกันที่จะได้เอ่อมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในชาตินี้นะเอ่อคนคนนี้นะคะเป็นใครกับลืม <laughs> เป็นใครลัคนาอะไรนะคะ เกิดวันไหนธาตุอะไรเอ่อธาตุไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่เกิดชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะเทอรัสนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ธาตุดินนะคะ ธาตุลมนะคะ แอร์นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเมถุนแล้วก็ตุลค่ะ Saturn นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ Water นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ ธาตุน้ำนะคะ กรกฎกับกรกฎด้วยนะ จูปิเตอร์นะคะ ชาวลัคเออไม่ใช่ <laughs> คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ Scorpio นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ Gemini นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อันนี้ซ้ำ Mars นะคะ คนที่เกิดวันอังคารค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Virgo นะคะ ชาวลัคนาราศีกันค่ะ กันเป็นธาตุดินนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกลัคนาและก็ทุกราศีเลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยชุดนี้นะคะ ขอดูซิว่าความรักของคุณจะเดินทางไปถึงไหน Narrow Pathway นะคะ เอ่อ Tread นะคะ Thoughtfully นะคะ อืม เหมือนกับว่าความรักของคุณเนี่ย มันอาจจะอยู่ในช่วงที่ดูใจค้นหาความเป็นตัวตนของกันและกัน ค้นหาความจริงใจของกันและกันนะ มันเป็นช่องเวลาที่แคบๆ ที่ค่อยๆดูกันไปอย่างระมัดระวังอ่ะ ตัวคุณเองนะคะ ชาวกรกฎบางคนก็อาจจะมีแผลใจมาเยอะ เลยต้องค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆระวังตัวนะคะ ไม่อยากเจ็บอีกนะ เป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ Far away place ตัวคุณกับตัวเขานะคะ เป็นความรักของ รักทางไกล รักที่มีระยะห่างระหว่างกันนะ Get ready for new horizons นะคะ อาจจะต้องเตรียมตัวนะคะ มีการโยกย้ายที่อยู่นะคะ ไปอยู่กับคนรักของคุณนะ ตรงนี้นะคะ ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกล ไปอยู่ที่ขอบฟ้าใหม่เลยนะคะ ไปแตะขอบฟ้าที่ไกลแสนไกล <laughs> บางคนไปอยู่ที่ไหนเดีย นอร์เวย์ <laughs> ไปอยู่ไกลเลยนะคะตรงนี้ เอ่อ Desert Pass นะคะ เหมือน trust there is a divine plan ใช่ไหม ใช่นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ เหมือน เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณน่ะนะคะ Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไปตามนะคะ ตาม ตามแผนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตามชะตาชีวิตของเรานะคะ ที่มีปาฏิหาริย์เข้ามานะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ตรงนี้เดินไปตามปาฏิหาริย์ความรักของคุณนะคะ คุณจะพบกับแสงสว่างนะคะ แสงสว่างที่สดใสนะคะ อยู่ในอนาคตของคุณอีกไม่ไกลนะคะ จับมือกันไว้นะคะ ชาวกรกฎ โอ้ยวันนี้นะคะ ดีใจด้วยนะคะ ได้เจอความรักนะคะ ที่แบบดูโรแมนติกนะคะ <laughs> ดูโรแมนติกแล้วก็บอกว่าเป็นความรักที่น่ารักมากๆนะคะ ขอให้ได้เจอสมใจนะ ชาวกรกฎที่โสดนะคะ ตอนนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรี ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ